วันกองทัพไทย วันกองทัพไทยนั้นจะตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี จะเป็นวันที่ทหารและตำรวจทุกหมู่เหล่ามาร่วมพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณในเครื่องแบบเต็มยศที่ดูสง่างามเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสามัคคี ความสามารถ ความเข้มแข็ง และความพร้อมเพรียงของเหล่าทัพ และเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์จอมทัพไทย ในวันกองทัพไทยนั้นจะมีพิธีกระทำสัตยาณต่อธงชัยเฉลิมพล หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สวนสนามสาบานธง ซึ่งการสวนสนามสาบานธงนั้นจะจัดขึ้นทุกปีเพื่อให้ทหารและตำรวจได้ทำพิธีสาบานธงและเดินสวนสนามเพื่อแสดงความเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ และมีพิธีวางพวงมาลาเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมและเป็นการสักการะดวงวิญญาณนักรบไทยอีกด้วย วันกองทัพไทยนั้นเป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะแก่พระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดีตามการคำนวณทางประวัติศาสตร์ที่ระบุว่าพระองค์กระทำยุทธหัตถีในวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรงจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ซึ่งแต่เดิมนั้นจะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปี จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอให้เปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทยจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี และยังเป็นวันหยุดราชการของกระทรวงกลาโหมอีกด้วย แท้จริงแล้ววันกองทัพไทยมีไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงวีรกรรมของคนรุ่นก่อนที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีแผ่นดินอยู่เพื่อให้พวกเราพี่น้องชาวไทยได้มีเอกราชสืบไป